สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายชวนทุกคนนะคะมาตัดตกแต่งกิ่งมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเป็นพืชที่เกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายนะ อันนี้โดยส่วนตัวของต่ายนะคะต่ายปลูกมะเขือเทศมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอปัญหาแทบจะทุกรอบเลยนะทุกคน ถ้าไม่เป็นเรื่องเพลี้ยก็เป็นพวกเรื่องใบเหลืองใบเป็นจุดนะคะแล้วก็จะมีปัญหาตอนที่ติดลูกนะคะ ติดลูกก็จะมีหนอนมาเจาะอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกลูกค่ะ ก็ยังมีลูกสวยๆให้เราได้เก็บอยู่นะ แต่ว่าจะเจอปัญหาบ่อยมากๆเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ เวลาต้นโตขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็จะมีพวกแขนงหรือว่าใบล่างๆนะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ ที่ไม่มีความจำเป็นแล้วนะคะ ตอนนี้มะเขือเทศของเราติดดอกแล้วนะทุกคน นี่ค่ะเมื่อเขาเริ่มติดดอกนะคะ เราก็ต้องมาดูแลเขามากขึ้นนะ โดยวิธีการง่ายๆ คือรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการบำรุงดอกนะคะ เขาก็จะก้าวเข้าสู่กระบวนการติดผลต่อไปนะ แล้วพอต้นมะเขือเทศออกดอกแล้วนะคะ ใบล่างๆเนี่ยเราต้องมาตัดออก เพื่อที่จะให้สารอาหารทุกอย่างไปรวมอยู่ด้านบน ก็คือไปรวมอยู่ที่ดอก ไปรวมอยู่ที่ผลนั่นเองค่ะแล้วก็วิธีการตัดเนี่ยจะช่วยทำให้ลดโรคที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าใบเนี่ยเวลาเขาโดนพื้นดินอย่างนี้ใช่ไหมคะ เชื้อโรคเชื้อรามาตามดิน มาตามน้ำที่เวลาเราราดรดไปเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเชื้อโรคกับต้นมะเขือเทศได้ค่ะ ใบล่างๆเนี่ยตัดทิ้งได้เลยนะคะ นี่อย่างเงี้ย อ่า ตัดออกเลยวัชพืชนะคะ ก็ดึงออกให้เขาเนี่ยค่ะ ใบล่างๆเงี้ยตัดทิ้งเลยค่ะ ให้ช่วงล่างเขาโปร่งโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ โล่งๆอย่างนี้เลย อ่า ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัดเลยค่ะ นี่ โล่งๆโปร่งๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะไล่ตัดไปทุกต้นเลยนะบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ช่วงไหนเราถึงจะมาเริ่ม เริ่มตัดช่วงล่างออกนะคะ ต้นโตไปสักหน่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็เริ่มติดดอกนะ ตั้งแต่เริ่มเล็กๆเลยเราก็มาตัดได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ใบมะเขือเทศที่ต่ายเจอเนี่ย ที่ต่ายพูดถึงปัญหาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เจอบ่อยมากเลยนะ ไม่ว่าจะปลูกมะเขือเทศรอบไหนนะคะ ก็จะเจอปัญหาเนี้ย ใบเหลืองนะคะ ใบเป็นจุดเป็นเชื้อราแบบนี้ค่ะ มีอยู่เรื่อยเลย อีกตัวหนึ่งก็คือเพลี้ยนะคะ ที่เจอตลอดนะ ใบที่เราตัดแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยใบพวกนี้นะ เราอย่ากองไว้ที่โคนต้นนะคะ เราต้องเก็บทิ้งด้วยนะ เพราะว่าใบเนี่ยมีเชื้อโรคเชื้อราแล้วนะคะ ถ้าเรายังเก็บไว้อยู่เนี่ย พวกเพลี้ยหรือว่าแมลงตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เขาก็อาจจะมารบกวนต้นมะเขือเทศของเราได้อีกค่ะ เก็บไปทิ้งไกลๆได้เลยนะคะ มาตัดทางนี้กันบ้างค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้โคนเขาโล่งๆโปร่งๆนะคะ เอาละค่ะทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้ต้นมะเขือเทศของต่ายก็มีความโล่งโปร่งมากขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เรามีการตัดออกไปนะคะ โล่งโปร่งมากขึ้นนะคะ สารอาหารที่ต้นมะเขือเทศจะได้รับหลังจากนี้นะ เขาจะได้ไม่ต้องมากระจายให้กับกิ่งล่างๆ แขนงล่างๆแล้วค่ะ เขาก็จะได้ไปบำรุงดอกบำรุงผลนะคะ นี่นะคะ ยิ่งช่วงออกดอกออกผลแบบนี้ต้องการสารอาหารเยอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ วิธีการง่ายๆนะ ต่ายก็ได้พาทำแล้วนะคะ ทำโดยใช้อุปกรณ์เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือกรรไกรนั่นเองนะคะ จะเป็นกรรไกรแบบไหนก็ได้ กรรไกรตัดกิ่งก็ได้นะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ ตัดกิ่งต้นมะเขือเทศค่ะ ตัดแขนงเล็กๆนะคะ ให้ต้นโล่งโปร่งป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็เน้นสารอาหารไปที่ดอกที่ผลนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ